การจัดการศัตรูพืชและโรค การจัดการศัตรูพืชและโรคพืชในภาคเกษตรกรรมและพืชสวน เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ที่หลากหลาย เพื่อปกป้องพืชจากความเสียหาย พร้อมกับลดผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อม และสุขภาพของมนุษย์ให้น้อยที่สุด เป้าหมายมักไม่ใช่การกำจัดศัตรูพืชและโรคพืชทั้งหมด แต่เป็นการควบคุมให้อยู่ในระดับที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ หรือความสวยงามอย่างมีนัยสำคัญ แนวทางหลักบางประการในการจัดการศัตรูพืชและโรคพืช หนึ่ง การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ไอ พี เอ็ม เป็นแนวทางที่ครอบคลุมซึ่งผสมผสานวิธีการต่างๆ ในการจัดการศัตรูพืชและโรคพืชอย่างคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการป้องกันศัตรูพืชและความเสียหายในระยะยาว ผ่านการผสมผสานเทคนิคต่างๆ ได้แก่ แนวปฏิบัติด้านการเพาะปลูก การปลูกพืชหมุนเวียน การเปลี่ยนชนิดของพืชที่ปลูกในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในแต่ละฤดูกาลสามารถรบกวนวงจรชีวิตของศัตรูพืช และป้องกันการสะสมของโรคพืชที่เกิดจากดินได้ การสุขาภิบาล การกำจัดเศษซากพืชที่ติดเชื้อ วัชพืชและพืชที่อาศัยเอง สามารถลบแหล่งสะสมของศัตรูพืชและโรคพืชได้ พันธุ์ต้านทาน การปลูกพันธุ์พืชที่ต้านทานหรือทนทานต่อศัตรูพืชและโรคพืชบางชนิดตามธรรมชาติ การรดน้ำและสารอาหารที่เหมาะสม พืชที่แข็งแรงจะทนทานต่อการโจมตีของศัตรูพืชและโรคพืชได้ดีกว่า ความหนาแน่นของการปลูกที่เหมาะสม การหมุนเวียนของอากาศที่ดีจะช่วยลดการเกิดโรคเชื้อราได้ การควบคุมทางชีวภาพ ศัตรูธรรมชาติ การนำเข้าหรือส่งเสริมแมลงที่เป็นประโยชน์ เช่น เต่าทอง แมลงปอ และสิ่งมีชีวิตอื่นที่ล่าหรือเป็นปรสิตศัตรูพืช ยาฆ่าแมลงจุลินทรีย์ การใช้จุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น แบคทีเรีย เชื้อรา ไวรัส เพื่อควบคุมศัตรูพืช การควบคุมทางกลและทางกายภาพ การเก็บด้วยมือ การระงุม การเก็บด้วยมือและการระมุม การเก็บด้วยมือ เช่น หนอนผีเสื้อหรือทาก กับดัก การใช้กับดักเหนียว กับดักเฟโรโมน หรือกับดักแสงเพื่อติดตามและลดจำนวนศัตรูพืช สิ่งกีดขวาง การใช้ผ้าคลุมแถวหรือตะข่ายเพื่อแยกศัตรูพืชออกจากกัน การแต่งกิ่ง การกำจัดส่วนต่างๆของพืชที่ติดเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรค การควบคุมสารเคมี การใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างชาญฉลาด โดยใช้สารกำจัดศัตรูพืชเมื่อจำเป็น โดยพิจารณาจากการตรวจสอบและเกณฑ์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งรวมถึงการใช้สารกำจัดศัตรูพืชที่ตรงเป้าหมายและมีพิษน้อยกว่าเมื่อทำได้ และการหมุนเวียนใช้สารเคมีต่างๆ เพื่อป้องกันการดื้อยา สารกำจัดศัตรูพืชชีวภาพ สารกำจัดศัตรูพืชที่สกัดจากวัสดุธรรมชาติ เช่น สัตว์ พืช แบคทีเรีย และแร่ธาตุบางชนิด สอง รายละเอียดเฉพาะการจัดการโรค การจัดการโรคมักมุ่งเน้นไปที่การป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค วัสดุปลูกปลอดโรค การใช้เมล็ดพันธุ์ต้นกล้าหรือกิ่งพันธุ์ที่ได้รับการรับรองว่าปลอดโรค การฆ่าเชื้อ การฆ่าเชื้อเครื่องมือ กระถางและวัสดุปลูกเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค การระบายอากาศที่เหมาะสม เว้นระยะห่างระหว่างต้นพืชอย่างเหมาะสม และการแต่งกิ่งเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก ซึ่งจะช่วยลดความชื้นและการเจริญเติบโตของเชื้อราได้ การจัดการน้ำ หลีกเลี่ยงการให้น้ำเหนือหัวในช่วงเย็นเพื่อให้ใบพืชแห้งก่อนพลบค่ำซึ่งจะช่วยลดการเกิดโรคเชื้อราได้ สารฆ่าเชื้อราและแบคทีเรีย การใช้สารเคมีเป็นทางเลือกสุดท้าย โดยเฉพาะการกำหนดเป้าหมายไปที่ชนิดของเชื้อก่อโรค สาม การเฝ้าระวังและการตรวจจับแต่เรือนเอย การตรวจพืชอย่างสม่ำเสมอเพื่อหาสัญญาณของศัตรูพืชหรือโรคเป็นสิ่งสำคัญ การตรวจจับได้แต่เรือนเอยจะช่วยให้การแทรกแซงมีประสิทธิภาพมากขึ้นและน้อยลงอย่างเข้มข้น ซึ่งรวมถึงการสำรวจ การเดินสำรวจในทุ่งนาหรือสวนเป็นประจำเพื่อระบุปัญหา การปลูกพืชกับดัก การปลูกพืชที่มีความสวยงามในพื้นที่เล็กๆ เพื่อดึงดูดศัตรูพืชให้ห่างไกลจากพืชหลัก การใช้เครื่องมือตรวจวินิจฉัย การใช้ห้องแลบเพื่อระบุเชื้อโรคหรือศัตรูพืชเฉพาะชนิดเพื่อการรักษาที่แม่นยำ สี่ การบันทึกข้อมูล การบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดเกี่ยวกับการระบาดของศัตรูพืชและโรคพืช มาตรการควบคุมที่ดำเนินการและประสิทธิภาพของมาตรการเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนากลยุทธ์การจัดการระยะยาว การผสมผสานกลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยให้เกษตรกรสามารถสร้างแผนการจัดการศัตรูพืชและโรคพืชที่แข็งแรงและยั่งยืน เพื่อปกป้องพืชของพวกเขาไปพร้อมกับการปกป้องสิ่งแวดล้อม คุณมีศัตรูพืชหรือโรคเฉพาะใดในใจที่คุณต้องการรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือไม่ หรือคุณต้องการกลยุทธ์การจัดการสำหรับพืชประเภทใดเป็นพิเศษครับ